บิ่งก่อนได้ก่อนสิเอาไปร้องมื้อแลง
โอ้ยก็ว่าสิเอาก่อนพอมาหายใจซ้ำ
เออ
บ่หมายใจซ้ำ
อืม อืมมันมันมันบ่ได้โตนลูกที่โตนเต้ามันมันไปฆ่าลูกมันนั่นแหม้
ห่วย โอ
อืมย้อนผู้ย้อนผู้สาว
เออคืออยู่
โอ
โอ้
อืม
้
โอ้ยเป็นตาฟังเด้ล่ะเนาะ
อืม อืม
เออ
มันสิร้องได้นำหมู่บ่ล่ะ
เอาก็ให้แม่เราเซิร์ฟมาซะก่อนนะตัวเนาะ
อืม
เออมื้อแลงจะลงกันลงไปวัดซ้อมนำหมู่เด้อ
อืม
จ้า
อืมพอดีล่ะ
อืม
อันจักคนล่ะรวมแล้วหมู่เฮานี่
ก็บ่แม่นสิบห้าคนเพิ่นบ่แม่นสิใหญ่
ปัดหลายปานนั้นบ่
พูดแล้ว
เออ พูดแล้วอืม
โอ้มันสิ
อืม
เสียงสิเข้ากันได้บ่เนาะบัดนี้คันหลายปาน
เอาก็จะว่าไปซ้อมไปประสานเสียงซะก่อนเนาะแม่
โอ้คัดเอาแม่นบ่
อืม อืมก็ต้องเออ
จะว่าเพิ่นเอิ้นไปเมื่อคืนเมื่อแลงนี้แม่นบ่
แม่นอืม
โอ้นั่นแหละแต่ว่าเพิ่นให้แม่เป็นหัวหน้าแม่นบ่
แม่น
โอ้นั่นแหละ
เออผู้เพิ่นเป็นผู้ร้องนำ
อืม
อืม
ผู้ร้องนำ
บัดนี้แม่ใหญ่ <laughs> นอกเรื่องจักหน่อยเด้อ
เออ
หยังล่ะ
เจ้ากันนะกับเจ้าซากันเนาะแม่ใหญ่นงว่านะ
อา
อันที่เฮานะยืนฟังนำกันนี่นะ
เออ
มื้อนั้นน่ะเออนั่นแหละมื้ออยู่วัดเออ
นั่นบ่ อืม
อิหยัง
ว่าเจ้ากับพ่อใหญ่ศรีน่ะเป็นอีหยังกันเพิ่นว่า
เออ
อืม
โอ้ย
มักกันเพิ่นว่าเนาะมันแม่ใหญ่
อืม อืม
ผู้ใดล่ะเป็นผู้ว่า
แม่นี่ แม่ใหญ่มีเนาะ
เออ
มีกับเราสองคนนี่เด้
อืมเพิ่นเว้าออกมายังว่าอืม
โอ้ ว่าข่อยนี่นะ
อืม
แม่น
โอ้ยจั่งซี้ล่ะปากคนเนาะ
อืมอืม
คันไปนำกันแหน่ อั่นเว้ากันแหน่ก็ซ่าว่าเราเป็นจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้ล่ะก็ข้อยสิบ่อยากไปก็ได้
อืม อืม
อืมแต่ว่าต้องสารพันนี่ก็ต้องไปเลยเนาะเพราะว่ามันก็สิบ่ครบทีมก็สิบ่ม่วนเลย
แม่น อืม
ฮ้วยคันแม่นลาได้ก็พออยากลาพู้นเดะเดี๋ยวนี้ไปวัดนี่
โอ๊ยก็ลาบ่ได้ล่ะเนาะมันสิบ่ครบเนาะอืม
อืม เขาก็เขียนว่าเขาเว้ามา
อืม
เนาะแม่ใหญ่มีเว้ามา
อืม
ว่าเป็นอีหลีอยู่บ่คันบ่เป็นแล้วเจ้าสิเดือดร้อนเฮ็ดอีหยังยาย
เออ
เอ้าคันบ่เป็นนั่นก็ตัวมันจั่งเดือดร้อนคันเป็นข้อยบ่เดือดร้อนเดะเดี๋ยวนี้โอ้ยเฒ่าอันนี้ก็ได้ว่าจะเว้าก็มาอีกแล้ว
นั่นแม่ใหญ่
อืม
อืมเบิ่ง
ผู้น่ะหิวอิหยังน้อมาบัดนี้
มา บาดมีเงินบักพร้าว
อืม
อั่นเลาก็ดีดีเลาได้หยังเลาก็เอามาฝากก็จั่งซี้ล่ะคนก็จั่งได้เว้าโอ้ยมามาแม่นหยังน้อมาหลายแท้น้อ
อืม ปาดบักหลายเรื่องแนวกินไหมยาย
เจ้าไหนคือหกถึงงานผู้สาวล่ะ
เออ โอ้ย
ฮะ
โอ้ยมันจั่งซั้นล่ะ
เอาแนวมาฝาก แนวมาฝากมาต้อนนี่ล่ะกินฮอดกัน
ป๊า ด เจ้ามาแต่สวนติ
มาแต่สวนนี่ เอาบักข้าวไปลุม
อุ้ย เออเออไว้ลุงพู้นล่ะแม่โอ้ยแม่นหยังแน่นี่
อันนี้ก็เบิ่งเอานี่อืม
พู้นน่ะเบิ่งแหน่นี่เป็น
เออโอ้ยมีเบิดทุกอย่างเลย
อันปลูกเองบ่นี่
ปลูกเองอยู่สวน
ป๊า
อืม
ดบักต้องก็จะแม่นหน่วยใหญ่เนาะม่วงก็มี
บักต้องกับหน่วยเป็น เออ
บักสีดาก็หมู่นั่น
อืม
อืม
อุ้ยแม่นหยังนี่ข้าวโพดต้ม
อืม
ข้าวโพดกับข้าวปลูกไว้ปลูกเบิดแนวอยู่ผู้เดียวบ่มีหยังเฮ็ดกับปลูกแล้วเนาะ
ป๊า ด เออเลาดูเลามันเนาะเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เอาพักกันเว้าเรื่องหยังกัน
โอ้ย
อันที่เขาเว้าเขาซ่ากันแต่ต้นๆนี่ก็สิบ่แม่นติพ่อใหญ่
น่ะ
ซาซาหยังเหรอ
เอ้าก็ซ่าว่าเจ้าก็ไม่ใหญ่ได้มักกันหั้นเด้ซั่น
น่ะ ย้อนเจ้าเอาอันนั้นอันนี้มาฝากข่อยนี่ล่ะเขาก็เลยเว้าเลยซา
เนาะแม่ใหญ่เขาว่ากันตึมๆอยู่
นี่ข่อยก็ว่าก็ได้ยินนี่ล่ะนี่
อืม
สองคนนี่มาเว้าให้ข่อยฟัง
บ่
เขาล่ะว่าข่อยกับเจ้านั้นมักกัน
เออแม่นอีหลีบ่ ไม่ว่านี่แม่นอยู่เด้นี่หั่น
จังว่าข่อยว่านี่แหละเจ้านั่นก็จะเที่ยวเอาอันนั้นอันนี้มาให้ข่อยหลายข่อยช่างคนเว้าพื้นเฮาอืม
เอายายเจ้าอย่าสุไปคิดหยังหลายเออคนสิเว้าก็เว้าไปตัวเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะอืม
ก็จังว่านั่นแหล้วเอาก็เป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะ
เออ
อันให้อันนี้ก็ไปฟังเขาเว้าก็จะไปเชื่อเขาหลาย
อย่าไปฟังเขาหลายอย่าสุไปเชื่อเขาหลาย
เอา เขาก็ซาตึมๆเนาะแม่ใหญ่ ก็เป็นกัน
มัน มันบ่แม่นความจริงเนาะพ่อใหญ่เฮาเป็นหมู่เป็นพวกฮักแพงกันเป็นเพื่อนบ้านที่ดี
ยายเจ้าอย่าสุไปคิดยากอิหยังนำมันเขาเว้าเถาะ
อืม
อันบักน้อยๆกับอีน้อยๆมันสิคุยกันก็สร้างหัวมันเถาะ
บักน้อยๆกับอีน้อยๆก็สร้างมัน
เออ
อุ้ย
อืม อืม แล้วแต่เขาสิเว้ากัน ว้ายโอ้ยสิคนนี้เนาะพี่ใหญ่เจ้าก็ได้